มันจะมีคนคอมเมนต์อะสี่สามแจกเพื่อ
มามาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ โห ไอเพียโอ้โอ้เหี้ยเจ็ดสิบกว่าตัว
เอาพี่ฟุก
มาทำไม
เออ
มาทำไมพี่
ไอ้เหี้ย
มันไล่คือ
อ้อ
ไอ้เหี้ย
กูดูมันมาแย่งกูดูมันมาแย่งนี่
ดูมันไล่กูเลยไอ้เหี้ย
เอ้า
ไม่น่ารีบเลย
ผมไม่ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่น่าเล่นมา
กูกูรู้กูรู้แล้วไอ้เหี้ย ดูมันต่อ
ก็ค้างค้าง
โอ้ดูมันต่อดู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 
เป็นไงมึงไหวกับทีมหรือเปล่าถามแค่นี้แหละ
โคตรสุดเลยเหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
นี่ไงมึงเล่นเอ็กซ์บอลแล้วกูอะไรล่ะนี่ไงเจอเจอเพื่อนกูสัตว์
ของจริงว่ะไอ้เหี้ยโอ้โห
เสียวเยี่ยวลาดอ่ะ
โอ้ยกูบอกเลยใครไม่อยู่ทีมนี้โคตรสบายเลยไอ้เหี้ย
เออจริง
แต่
โอเค
สบายการต่อบล็อกไอ้เหี้ยทีมอย่างโง่
มัน มีมีคน มีคนจะมา พี่เขาจะต่อไปถึงกลางแล้วได้ครึ่งนึงละไอ้เหี้ยตายปุ๊บเห็นปั๊บ
เราเราต่อถึงแล้วเราเราเอาของเลยบ๊ายบาย
บล็อกหมด
เฮ้ยของมาคอฮอน
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยมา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 หน้าฐานมาหน้าฐานเอาของหน่อยมาหน้าฐานเอาของ
ต่อไปต่อไปต่อไป
เอาไปมาหน้าฐานเอาของ
กระโดดกระโดดกระโดด โบะ
เฮ้ย
ไปไปก่อนดิ แรกหนึ่ง
นี่ไงเคบีหนาไม่ตกแบบนี้แล้วนะ
สวยดวงหมด
แต่แต่ก็ตายอยู่ดีว่ะ
<laughs>
อย่า
เอ้ยเหนื่อยดิ
เดี๋ยวเปิดเองมาแล้วมันยิงไม่ได้โทษที
เอ้ยเขาปลุกมาแล้ว
เนี่ยเสียงเสียงเมาส์อย่างนี้ชัดเจนเลยพี่ไลท์จิโร่บุกมาเฮีย
ไอ้ตัวไอ้ตัวไปตัว
ไม่เอาไม่เล่นไม่เอาอย่าเต็งเอาเอาเอา
ก็จะรู้ดีกันเพื่ออะไรวะ แม่งไม่น่าคิดเมาดังเลย
ไอ้ตัวคอยนั่นไอ้ขออาหาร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 
เสียงเสียงคลิปเบาดังปุ๊บอะ ไม่ได้เอามาไอ้มึงกลับไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ทองได้ทอง
สวย
เฮ้ยมามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
โดน
อย่ามายุ่งกับกู
โดนโดนโดน
โอ้ยยิบหาย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยบวกบวกบวก
มันมาเร็วมันมาเร็ว
ไป
จะตายว่ะพี่ถอยก่อนไหม
ไปเอามึงโดนบังกูทำไมล่ะไอ้
โอ้โหเราพังไอ้เหี้ยพี่ตกโง่เอง
ควาย
ไอ้เหี้ยตก
กูที่ใส่ลงไป
ตกโง่เองแล้ว
โง่มาก
สวย
ตกมา
ไอ้เหี้ย
โหเสียดายเฮ้ยมันโหมันมาสองเลย โหไอชิน
ไปไปไปอย่าต่อขึ้นอย่าต่อขึ้น
ไอชินอย่าไอชิน อย่า
ไอ้จีทิ้งระเบิดไอ้เหี้ย
มันก็จะ on the way
เอาดิชิ้นสวย
ไม่ได้ตกไม่ได้ตึงอะไรหรอก
เอามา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 
สวย
ไอตัวธนูแตกตัวธนูแตก
โอ้เหี้ยลืมของ
สวย
รีบไปดิรีบไป
อ๋อ
เอาตัวล่วง
กูรู้ฟิวไอ้ตัวอะไรเหี้ยยิงของโคตรนาน
เอาตาย
ต้องกูใส่ที่สองทีแล้วเพราะว่าทีมนั้นมีมาโค
รอยน้องกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยได้ธนูแล้วเนี่ย เฮ้ยได้ได้นูอ่ะได้นู
ได้ยังได้ยังทีมกูจะ
สวย
ได้นูละ
ไปได้ยังไงจ๊ะ
โอ้ยหิวหิวหิว เฮ้ย ขอหาหน่อยมีไหมเอาไม่มี <laughs> อ่า ชิวชิบหายเลย
กูตีโคตรเจ็บเลย
พี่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 ต้นน้ำได้ยัง
เฮ้ยไป
เก็บหมดเก็บหมด
ได้ยัง
ไปเอ้
เก็บหมด
โอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ
ย อาหารอาหาร
พี่ต้นน้ำได้ยังพี่ต้นน้ำ
เดี๋ยวดิรีบไปเร็วๆรีบไปเลย
ไปทำเหี้ยหรอแค่แบบโอ้
อ้าวแล้วเมื่อกี้อ๋อแอปเปิลบัก
โอ้โอ้
โอ้ยของโคตรนาน
ชนะได้ธนูไหม
ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเอามามาเคาะฝุ่นหน่อยดีกว่า
อ้าวเหี้ยกดผิด
ซ้ำ
กดผิด
เอาล้มแล้วต้องซ้ำ
เฮ้ยเร็วเร็วยิงยิงคุมให้อยู่
เออเออเออ
เพื่อน
เออ
อยู่อยู่กลางคุมให้เพื่อนกูก็ยังไม่
ผมไม่นับ พี่นับผมไม่นับ
เอา
มาสักคนไอ้เหี้ย
พี่นับผมไม่นับก็พายดังเลยวะ
โอ้ยช่วยด้วย รับรับไปดูแดนหน่อยเฮ้ยจะตายแล้วไอ้เหี้ย
แตก เออสวยไปไปไป
โอ้โหเลือดสอง เร็วๆตัวไปไปเลยตัว
จะตายแล้วไอ้เหี้ยแม่งคุมกูก่อน
เอ้ากดผิด
ทวารบาดีดูทวารบาดี
แตกหนึ่ง
เจ็บตายหนึ่งเพื่อน
ดูคุยอะไรดูตะวัน
สวย
เร็วเร็วเร็วเข้ามาแล้ว
พี่พี่จะแตกหนึ่งนะ เฮ้ยไหนไหนกันนั้นอะ
อย่าโอ้ย โหโคตรแรง
กูจะ
โอ้บล็อกหมดบล็อกหมด
ไม่ได้ขอติดต่อหน่อยนะ
โอ้ยเหี้ย
เอาตายแล้ว
ตายไหมพี่
โอ
ไปเลยไปเลย้ ไปไปยึดกลางก่อนไปยึดกลางก่อนเร็วเร็ว ตัวตัวยึดกลางยึดกลางตัวไปเองตัวยึดกลางเลยตัว
กูเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนค่อยเดินมาซ้ำนะ
อ๋อทองมาเด็กทองมา
ไม่เป็นไรพี่
อยู่ในตัวมึง
เอาไปไป
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันมามันมามันมา โอ้ยตัวอีกแล้วโอ้
พี่พี่อะไรพี่โลไปอ่ะ
โดนโดนโดนไอตัวโดนไอตัวโดนสองนัด
ไอ้กูโดนสแปมธนูจ้ะ
โอ้
เร็วเร็วรีบบุกไปดิรีบบุกไปกิน พี่ถอ
ไอตัวเจ็บไอตัวเจ็บไอตัวเจ็บมาก
ไหลต่อ
อยู่ไหนกันวะ
ตัวจะตายตัวจะตาย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไอตัวโดนหนึ่งนัดกู
กูไอ้เหี้ยกูโดนสแปมพี่รีบมาช่วยหน่อยดิเฮ้ย
ตัวกูไปแล้ว
ได้ไหม
ตาย
กูตายเลยไอ้เหี้ย
สวย
ตายตายไอ้เหี้ย
<laughs> ตายไปด
พี่น้ำมันมาพี่น้ำมันมาโดนหัว
ี อัมปาปีเลอ
เฮ้ยเกือบล่วงไอ้ตัว
ฮะ
เกือบล่วงไอ้เหี้ย ใครไม่ทำรู้เลยวะ
ไป พี่มึงไปเหอะไอ้เหี้ยกูยื้อให้ตั้งนานแล้วกูยื้อให้ของ
โอ้สวยไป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 
สวย
เออ
เด็ดโก้เด็ดโก้
เร็วเร็วรีบมา
มาแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวธนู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 
ตัวช่วยกูหน่อยเออสวยน้องสวย
ไอ้ โอ้
โดนโดนโดน
เหี้ย
โดน โดน
มากันมามามา
ไอ้เหี้ยโดนทุกดอกเลยจัด
โดน เจ็บมากโคตรเจ็บตัว
สวยไปไปไปเหลือตัวธนูหนึ่งตัว
ตัวตายเลยเหลือครึ่งหัวใจเก็บของนี่เก็บของมึงเก็บของมาหน่อย ขอมาเก็บเลยก็ได้ไอ้เหี้ย
กูตายไอ้เหี้ย
ยื้อนะขอกลับบ้านก่อนเจ็บเจ็บมากกูเจ็บมากเลือดครึ่งหัวใจ
ไอชินไอชินไอชินอ่อนให้หน่อย
เอาตัวโนป้อนเอา
ไอ้ที่ตามตายนะพี่
ไอชินตายชินตาย
พ่อไอ้ที่ตาย
โง่จัด ไอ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 ชินเอาทองไป
ตาย
เออ
น้ำมันมามันมา
กูแตก
เหี้ย
ไม่มีของเว้ย
แต่เมื่อกี้เก็บได้เยอะอยู่เก็บได้เยอะอยู่
กูไม่มีของ
ไอตัวแตกไอตัวแตก มากลางหน่อยมากลางหน่อย
ตายไอ้ดูนึงก็ไม่ตายไอ้เหี้ย
เราได้กลางเราได้กลางเราได้กลางพี่น้ำเราได้กลาง
ไปเลยไปเลยไปเลยยิงเลยยิงโถมไว้ยิงโถมไว้
อาปาปี้โล คลิปโคตรนาน
โดนหนึ่งโดนหนึ่งใครก็ไม่รู้โดน พี่น้ำ
อย่าตายนะชินชินถอยมาชินต่อขึ้นบน
พี่พี่พี่
โอ๊ยไอฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
โดนโดน
ขอขอขออันนะ
โดนโดน โดน
ไอ้เหี้ยไม่โดน
เฮ้ยโอ้โหไอชินก็มีธนู
โดน
อ้ายชิบหาย
ไอ้ตัวถอยตัวถอย
โอ้
ถอยถอย ไปเลยต่อไปเลย
โดนธนูเขาจะตาขาดนะเจอผมเมื่อกี้
เหี้ยเอ้ย
ไปเลยไปเลยโถมเลยโถมเลย
ไอยระวังระวัง
โถมเลยโถมเลยโถมเลย
โอ้โห
โดนธนูก็โดนผม
ไม่มีใครมายื้อช่วยเหรอ
สวยสวยสวย เลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ชิบหายแล้วจะแพ้ไปดีอ่ะ
มาลองพูดดีฮ่าไปแล้วอ้า
สวย
สวย
เฮียกูโต
ไอชินแตกชินแตกไหม
ตายตายตาย
เอานึกว่าไม่แตก
สวย
รอบที่กูเห็นกูสุดยอดเลยนะเฟรม
ตัวมาเร็วๆ
อะไรกูเพิ่งตายครับคุณหมอ
ตัว
ไอตึงว่ะตึงว่ะ
เฟรมว่า มันเป็นเพื่อนที่ดีมากเลย
สวยสวยเลยชิ
โอ้ดูอีไลจิดิ
รอต้อนรับ ที่บ้านเลยเฮีย
ไปไปชินไป ยิงไว้ยิงไว้นะยิงไว้นะยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ก่อน
ดีกูอยู่ดีกูโดด อยู่ดีกูก็โดดไม่ขึ้น
โอเค เรายังมีธนูอยู่ตัวหนึ่ง
หนึ่งสอง
ได้
ใช่ไหม
สาม
ลงไปก่อนนะลงไปก่อน
เออเพื่อกูจะตายถอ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 ย
เออสวย
ตัวธนูแตกตัวธนูแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยพี่น้ำเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยลงเดี๋ยวผมช่วยลง
โอ๊ย กูแตก
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งเออเหลือตัวเดียวสวย
เนี่ย
โอ้ยผมจะตายเมียเมียหายแล้วผมมะ เสียละ
พี่น้ำเรารีบไปเรารีบไปเรารีบกดเร็ว
เร็ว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 
ตัวน้ำเจ็บมีตัวน้ำเจ็บ
เฮ้ยเราคือบอยจีนอ่ะ
กูโดนกูโดนหัวนะเดี๋ยวถ้ากับแตก
บอยระวัง
แตกหนึ่ง
มันจะตายมันจะตายอีกนิดเดียวอีกนิด
เจ็บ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 
เอ้ยอีกนิดเดียวโอ้
ไอ้ตัวไปเร็วตัว
ก็ถึงเล็งอยู่ข้างบน
เฟรมกลัวมาหาให้หลัง
เจ็บอะ เจ็บเจ็บ
เข้ามาหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งกำลัง ตัวเพื่อนโดน
เอาหน่อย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 เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยสวย
เอากูเยี่ยกูโดนธนู ได้แล้วลง
ไอ้เบมกูโดนกูโดน
กูตายแล้วเพื่อน
แตก
สวย
เฮ้ยไอชินเกือบตายไอชินเกือบตาย
กำลังไปชินกำลังเกณฑ์รอก่อน
ขอขอทองสักอันขอทองอัน
ตัวบื้อนี่เรื่องจริงป่ะครับ
โอ้ยค้าง
เก็บได้ทองแล้ว
ช่วยหน่อยเร็ว
มาแล้วกูมาแล้วหลังหลังหลังกู
เอาจริงๆถ้าไม่มีตัวมาโคต่อนะ
เออ เออ
มาแล้วมาแล้ว
ๆกูตายตัวหน้าไงกูล่วงอะไรไอ้เหี้ย
โอ้ยตัวฆ่าเพื่อน
สี่สามทำไมมันตึงขนาดนี้วะเนี่ย
ตานั้นจะติงครับพี่
มีตัวมาโค
เออก็มันมีฝั่งนู้นมีตัวมาโคไง
พี่ก็มีแคทบอยนะ
สวย
ไม่จริง
โดนหนึ่ง
พี่ท็อกซิกบอยน่ะมาโคเอ็กมาโคเอ็กมาเหมือนกัน
ล่วงหนึ่ง
ตกเลย
ไอ้โอ้โห
ใครเข้าบังกูวะเมื่อกี้
เหี้ย
ผมได้เป็นกลาง
โหคิดโคตรนานแล้วนะเนี่ย
นะผมได้ของกลาง
โอ้ยแลกผิด เริ่มลนแล้วเริ่มลนแล้ว
โดกุลีโดกุลีโดกุลี
ปวดนิ้วแล้วเนี่ย
ใจตัวไปไหนวะตัว อยู่ไหนอะ
กูโดนมายิงกูโดนตาย
สวย
มามากลางลูกมากลางลูกกูจะตายแล้วยิงกูเหลือในหัวใจจ้ะ
แฮ่
สวย
ตายแล้วเหี้ย แม่งฟาร์มของเขาอยู่ที่ฐานนี่เหี้ย
มาดิ เลยโดนโดนบินตาย
โอ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยลงต่ำๆนะ
มาแล้วมาแล้วเอาเอาดาบเอาดาบ
ตายตายคู่ตายคู่ตายคู่ตายสอง
โอ้โห
เหลือแค่โป๊กเกอร์คนเดียวไม่เป็นไรผมดูดของไปแล้ว
เร็วๆขุดอีเชสดิขุดอีเชส
กูไม่มี pickaxe
หน้าคนตีนแมว
ค้างโอ้ ค้าง
ก็สามพันเลยเหี้ย
โอ้โหยอด
ค้าง
เซิร์ฟค้าง
อ้าว
เอาค้างอีกแล้ว
เรียบร้อย
ใครยิง
ตกตายได้ไงวะ
โอ้โหโคตรหลัว
กูได้ไงวะ
โอ้ยอ้าว สองฮิตกลางอากาศ ไอชิน โอ้
ตกใจเด้อ
โอ้ปัญญาอย่างนี้
ยิงไม่ได้เหี้ยโดนแบนรหัสเหี้ย
เรียบร้อย
สวยเซิร์ฟ
ทำดีทำดี
อันเร็ว
กากกาก
ทำดีเด้อ
โอ้ยโอ้ยอ้าอีกแล้ว
เอ้าหายอีกแล้วโอ้
อ้า อีบ่าย
จังหวะที่เจอค้างนี่แหละ
ไอตัวอย่ายืนนี่ตัว
area area ที่ห้าสิบเอ็ด
โอ้ตัวเขาเล่นกันอยู่มึงไปดูอะไรเนี่ย
เอาค้างอีกแล้ว
มีคนซ่อนอยู่หลังต้นไม้ หายอีกแล้ว
โอ้ ไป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 
มันค้างอ่ะ
เร็วๆเข้ามาแล้วเข้ามา
มันค้างแล้ววางไม่ตีอ่ะ
แตกสองเจ็บสองเอากูตายเหี้ย
เออไปเลยเร็ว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 ตัว
เออโคตรกากตัวแล้วกันอย่างนี้
โอ้ยอย่าไปว่าเขา
คือว่าเขา
โอ้ก็ก็รู้อ่ะนี่
เขาให้เขาให้เล่นก็
เฮ้ย ตาย
เขาให้เล่นก็บุญที่ไหนแล้วตัว
เออ
ตากลางกากตากลางกาก
โอ้ ใครตั้งมาคู่ไงตัวไอ้เหี้ยกูขับถ่ายไม่ได้
โอ้
เพื่อน
อ่า
เฮ้ยมากลางหน่อยดิเฮ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ย
กูมาแล้วหลังนี่งู
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้อ
ตัวถอยตัว ถอยครับสวยโอ้ยเหี้ย
เออ
เฮ้ย ไปมาช่วยแล้วไป ไอชินคอมโบเหรอคอมโบเหรอคอมโบเหรอชิน แต่คู่ไปดิ
ใครใครใครทำเพื่อนผม ผมขอยอม เออเหรอ ยึดการกันแล้วแบบ
อย่าคิดจะให้ยืด เหมือนเหมือนเหมือนจะยืดยืดคลิปอะเออ
ไปไป
อัดมาชั่วโมง แต่ชั่วโมงยังเหลือ
เอา
โหตรงกลางคนโคตรเยอะ
ไอ้เหี้ยดาบกูหาย ตัวเพื่อนดาบกูเล่นเข้าตัวมึงไหม
ถอยดีถอย ไปบุกดิไปบุกเอ้า
ไม่มีดาบไอ้เหี้ย
เอ้า
ดาบก็อยู่ในมือมึงไหนโง่
ไหนอ่ะไอ้เหี้ย
เพื่อนน้ำที่เราน้อยกว่าเหรอเพื่อนน้ำที่เราน้อยกว่า
อยู่ในมือมึงอ่ะ
ดาบหาย
บักเรียกว่าบักไอ้โง่มึงมึงอะบักมองไม่เห็น
เออ
โอ้ย
เพื่อนน้ำที่เราน้อยกว่าเหรอ
ไม่สิสีเรามากกว่าดิ
มันดูดาบมันอยู่อ่ะแล้วก็คลิกออกมา
ไม่กดแท็บดูเอ้ยดูดูตรงนั้นอ่ะ เราสีแดงสีแดงมีจ้ะ
เอ้าเหรอ เอ้าเอ้าสีเรามากกว่าเอ้ยสีเราน้อยกว่า เอาก็นึกว่ามากกว่ามาตั้งนานนะ เอ้า
เออ
เอาก็ว่าทำไมตึงดือโอเราเราเรานี่มันโคตรโหดเลยเออ เฮ้ยเอ้ยเก็บของเร็วเก็บของเก็บของ
เออก็ดูดีๆนะ
ตกไป
เก็บของสวย
กินเลย
ไปที่ชิ้น
เก็บของเลยเก็บของเก็บของ
เออสามสี่ก็ยังไหวอะเออ
เออ ตอนแรกนึกว่าน้อยเยอะกว่ามาตลอดเลยนะ
โหยชิน
น้ำตีด้วย
ชินเคมีพระเจ้า
แม่งนะ
เฮ้ยเขาบุกมาแล้วเฮ้ยเขาบุกมาแล้วเฮ้ยเอา
กูไม่กูไม่มีดาบไอ้เหี้ยไม้ตีกูใช้ไม่ได้
เอาไอ้เหี้ยขอลูก
เจอกูตีตี
ตัวน้ำเอาทำธนู
เฮ้ยมาแจ้งหน่อย
ตีเอา
เลยก็ได้
แจ้งหน่อยเร็วๆ
อากาศแค่
เอา
ไปกลาง
นั้นแหละ
เอาเอาทำธนู
ไปกลางดิ
ทีมนู้นมืออ่อนให้ให้สักตัวได้ไหม คือมันตึงเกิน เฮีย
อ๋อเรา
แต่ตอนนี้ทีมผมไปเล่นยากอยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่งเซฟแม่งนั่งฟ้าของ
นั่นแหละ
อะ
นี่เราวาสนา
อ่ะกูกลับไปฟาร์มต่อ
<laughs> ตีอย่างเลย
จะออกมาช่วยแล้วแม่งแม่ง
โคตรแมนเออ นั่นแหละ
ได้เหรอ What you know
ต้อง ต้องยึดกลางต้องยึดกลาง
โอ้โหเหี้ยตีโคตรแรง
ไอ้ตัวที่ตายไอ้ตัวตาย
ไม่อยากโดน
อาหารกูไม่มีเหี้ยใครก็ได้เอาอาหารมาเติมหน่อย
โอ้
ไปไป
ไม่หรอกเหี้ยเดินบวกเลย
ท็อกซิกบอยเอาหน่อย
โอ้ยเหี้ยอาหารหมดตัวเอามาเติมกูหน่อยเพื่อน
พวกกูในสนามรบมึงแบกอา หาตอนลบเลยไอ้เหี้ย
อ่าเป็นไงคนเป็นเทพอะทำไมเหรอ
ไม่ได้เก่งเออ
สวย
เดี๋ยวเขาตี
เดี๋ยวเขาคิดบอย
ที่ที่รอบอยรอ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 ไอ้เหี้ย
ตาย
กูมือเปล่ายังแบบโคตรเปล่า
เฮ้ยเอาเอาทองเก็บเอาทอง ไปไปไป
เอาเอาของเอาของมา
ชัดจะไม่ไหว
ไปไปได้ธนูไปได้ธนู
เลือตาย
แม่ง
เหี้ยกูยืนฟาร์มมั่งดิอย่ารอเหี้ย
ไม่เขาคิดบอยแล้วจับธนูแล้วเขาคิดบอยแล้วจับธนูแล้ว
อยากโดนหน่อยมาดิ
เออ
อืม ไม่ตกเหรอวะไอ้เหี้ยโอ้
อ่ะกูไม่ร่วงกูติดบั๊ก
โอ
กูไม่ร่วงกูติดบั๊ก
้ย
โอ้ยเหี้ยเซิร์ฟดี
ไปไปธนูเนี่ยธนูในกล่อง
สวย
ตาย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 
ไอ้เหี้ยทำไมเซิร์ฟบั๊กอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาลอยกูอยู่ดีเขาไม่ตกไอ้เหี้ย
ไปธนูในกล่อง จะยื้อไปถึงไหนวะเนี่ย
เซิร์ฟโคตรดีไหม
เอาให้จบเอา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 ให้เวลาหมดอ่ะ
รู้ช่องตัวเลยเหรอ
มีครั้งหนึ่งที่ผมบุกได้แล้วแต่เพื่อนมันไม่ยอมมาเสริม
ตาย
สวย แล้วมันมีตัวไปฐาน
เออกูจะเออ เนี่ยไอ้เหี้ยของก็หายหมดไอ้เหี้ยกูปาไม่ได้
โอ้เคบีพระเจ้า
ไอ้เหี้ยโดนแล้วแต่ไม่หลอก เคบีเชิดนะ
โอ้
เลยไอ้เหี้ยขี้เกียจฟาร์มละแม่ง
ไอ้เหี้ยทีมเขามีตัวธนูอีกแล้ว
กูไม่ค่อยกลัว
โอ้ยเหี้ยโดนแบดบอยตี
แม่งของ
เหี้ยเกมมันตึงจังไว้จัด
พอพอพอกูตายกูกลับกูกลับมาแม่งของหายหมดเลยเหี้ย
ไอ้ท็อกซี่บอยระวัง เออ เกือบไปแล้ว
ไอเฟไอเฟที่เป็นสายฟาร์มร้องไห้
ตามตามเลยตาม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 
เฮ้ยระวังมีมีตัวมา
เดี๋ยวผมลง ตาย
ไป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  ท็อกซี่บอยเองฟาร์มอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวผมไป อ่ะ
โอ้ยเกือบตก
เอาไปดิ
โอ้ย
เฮ้ย
หน้ากระแทกดินตาย เฮ้ยเครื่องเครื่องติดแล้ววะ มันมันอยาก อยากปะทะ
ไม่กี่เกมตัวเจ้าเหรอ
เครื่อง <laughs> คลิก
เออ
หรือร้อน
จน
หรือหัวร้อน
คลิกจนนิ้วตาหักแล้ว หัวร้อนอะเออพูดง่ายๆ
ไม่ผมแล้วมันไปจนนิ้วจะพังเหรอ
เออท็อกซี่บอยทำดีมาก ท็อกซี่บอยระวัง
สวยพี่น้
ทอทอนในกล่องทอนในกล่องไป ของในกล่องอ่า
ำอยู่ที่ไหนอะ
เออ เออ เออ
โอ้ยโอ้ไอชินโอ้
มาดิ มาดิ เออ
ตายหมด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 
เออ
เดี๋ยวไปช่วยตรงกลางเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ตายหมดตายหมดพี่น้ำผมยังไม่ร่วงผมยังไม่ตาย
เอ้ยใครเหี้ยใครวางบล็อกกันวะ
เออผมตาย
ไม่ไม่เป็นไรทำดีละ
อ๋ออยู่นี่ไง
ไปไปไปแลกเต็งในกล่องไปแลกเต็งในกล่อง
แต่พี่น้ำแต่แต่ผมแต่ผมเคลียร์แต่ผมเคลียร์ไปสี่ตัวเลยเมื่อกี้
เอาเอาไปไปแลกขนูมาเลยไป
ธนูเลยเหรอ
เออ โอ้โหตัวคอมโบ
ไม่ทันแล้ว
โอ้กูจะตาย
เอาไป
เออ
เอาแล้วเหลือหนึ่งหัวใจมันจะบุกกันชิน ชินมันบุกมาแล้ว
เออ
โอ้
เออ
ชินมันบุกมาแล้วชินมันบุกมาแล้ว
เหี้ยฟาร์มของ ฐานแม่งของหายหมดไหนเหี้ยจะฟาร์มเหี้ยอะไรอะ
เอาธนูเลยใช่ไหมพี่น้ำ
นั่นแหละ
ค่ะ
เออ
ตายหนึ่ง
เนาะ
เอาไปเอาไปเอาไป
ไปไปไป เดี๋ยวคนมาโดนเราเตะกันรู้ละ
โอ้ย
เฮ้ยตัวธนูดิ
ไม่ไม่มีไอรอนเลย
ตัวธนูโดนเราแซงแล้วจังหวะเนี้ย
ไปไปรีบเอาธนูมาธนู
แล้วคุณ
ธนูไฟเลย
แตก อันนี้กูไม่วิธีขึ้น เออ
แตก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 
สวยใครเคลียร์หมดวะ ใครเคลียร์หมดวะ
โอ้โห เก็บไปสาม
นะ
ผมตัวเปล่า
ผมเคลียร์ไปสี่พี่น้ำอย่าแอค
แหม แอคหน่อยก็ไม่ได้
เฮ้ยมันบุกแล้ว
โดนไปหนึ่ง
บุกแล้วหนึ่ง
แตก
ตายตัวตาย
ตีธนูบล็อกไอ้สัตว์
สวยไปไปไปได้ได้ได้
โดนธนูกู
ไปเข้ามาไปเข้ามา
โอ้ย
มาแล้วดิเออ ควาบล็อกตีแม่งเหี้ย
เข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้วยื้อยื้อ
ธนูธนู
ด้วยน้ำผม
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบได้แล้วนะเมื่อกี้อีกนิดเดียว
เขาไปเขาไปกินแล้วจิโร่ได้ธนูอีกแล้ว
ไม่โดนไม่โดนกูจุกเก่ง
ไปไปไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ฟันนั่นก็จะสลายไปในพริบตาไอ้ไม่ใช่ <laughs> ไปท็อกซิกบอลระวัง
ไปเขาต่อบล็อกแล้วตัวเขาต่อบล็อกแล้ว คุมฐานไว้ก่อน อย่าให้เข้าฐานได้อะ มาแล้วหนึ่ง
เฮียเข้ามาอีกแล้วเอาลูกเตอร์มันไปไหนอะ
ต่อบล็อก
โอ้ยเชี่ยตก ไอ้ตัวยาตัวตัวเหี้ย ตายไปสอง
เอ็กโอ้ไม่ได้
ไป
ไปธนูในกล่อง
โอ้เมื่อกี้มันเอ็กเลยอ่ะไอ้เหี้ยเอ็กเลยชัวร์เลย มองเห็นกูได้ไง
เออจริงเอ็กเลยฮะ โอ้โคตรตึง เอ้ยแบบนี้แหละชอบชอบชอบ
เอาจริงนะผมเอาจริงนะ
พี่น้ำผม
อ่ะ
ผมขอตัวหนึ่ง
ท็อกซิกบอยบุกกะโหล
เนี่ยแล้วคลิปนี้กูก็จะเอาลงด้วยนะ
ท็อกซิกบอยบุกเอ้ย
<laughs>
ไอ้ท็อกซิกบอยบุกเอ้ยด้านบนไอ้
พี่น้ำผมขอตัวนะ
กูมา
เหี้ย
เออเอาเอามันเอามันเอามัน
เอามาตายแล้วไอ้เหี้ย
เอาเลยโทซิกบอย
อ่ะ เนี่ยไอ้เนี่ย
ยืนยาเต็ง
ไม่เป็นไรโทซิกบอยทำดีแล้ว
ยืนยาเต็งเขาอยากแค่ยังไม่ได้ตีใครมาตายแล้ว
แตกสอง
โอ้ยเฮียงอ่ะ
ตัวพี่น้ำ
พี่น้าเขาบุกมาไอ้เหี้ย
เด็กแคตเตอร์ผมไปตอนอยู่
เฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยไป
เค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 
ไปเร็วไปเร็วมา เฮ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ย
ไหว
เอาใครตีกูอ่ะ
ไอ้เขาลงไปสวย มาดิ
เฮ้ยมาที่ไหนวะเนี่ยอ้าว อ่ะแล้วกล่องหายไปไหน
ไอ้เฟลไอ้เฟลมันเป็นทำไมหลังเขาด่ะ
เออ
รู้ดีเจ๊
อ่ะแล้วแล้ว
จมจมจม
แล้วกล่อง Ender หายไปไหนอะ
โดนโดนขุด
เอ้า ใครขุด
พี่มิเตอร์มันเป็นขุด
น้ำเข้าในกล้อง
เอาขุดขุดกล่องแล้วทำไมไม่ขุดเตียงอะ
เอ้ามันไปไม่
หมายถึงที่บ้านเขาไอ้ตั๋วมึงอย่า
อ๋อไม่ได้
โกงโกง
เฮ้ยโดมิเนเตอร์มาดิ เฮ้ยมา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 เร็ว นั่นแหละ
เก้าเก้าเก้า
ตายว่ะ
คือน้ำมันในท้องท้องในกล้องนะท้องในกล้องนะ
ไอชินมันมาแล้ว
กูมาปิดทางเขาวะเนี่ย
เอาเอากล่อง Ender ไว้ไว้ในกล่องหน่อย อันนี้มันก็เอาตัวมาแตกโอ๊ย
ตรง
เขาตกเขาตก
เขามาตายเหี้ยเขาโดนกู
เออเออ
โอ๊ยใครใครวะ
โดนไอ้ตัวกระโดดจากหัว
ที่ไหน
ไอ้มันมาแล้วเจน
เฮ้ยใครวะ
โอ้ยเหี้ยธนูไฟอย่างแม่นเลย
ไปแล้ว
เลือดเหลือหนึ่งจะมาได้ไง
กูไม่กลัวกูไม่กลัวกูไม่กลัว
เนี่ยตั๋ว มาแล้ว
กูเป็นต้นเล่ได้กูก็ไม่กลัวไอ้หัวนะ
ตั๋วเมื่อกี้กูคุยได้
เฮ้ยมามาช่วยหน่อยไปมาช่วยหน่อย
โอ้เมื่อกี้
แล้วน้ำจ๋าไปไหนจ๊ะ
เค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 
จะโดนบังคับอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บ <laughs> โอ้ยอะค้างค้าง เอ้ยไม่ใช่ค้าง
ตาย
โอ้ยใครเอาม้ามาไว้ตรงนี้วะ
ถ้าถ้าถ้า กูไม่ตีเขานะไอ้เหี้ยได้แล้ว
คือน้ำผมมาเนี่ย
เฮ้ยท็อกซิกบอยมึง <laughs> เอฟ เค ทำไมเมื่อกี้จะชนะแล้วเนี่ย
ไปด้านบนด้านบนมันไป โหลอะไรที่ลงไปอะไรที่ลงไป
อีกนิดเดียว
กลับดีกลับกลับกลับมาดิ
ตัวเพื่อนที่ขุดหายไปไหน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอาเขาตกตายแล้วไอ้เหี้ยเขาตกตายจากที่ต่ำไอ้เหี้ย
สวย เฮียธนูไฟมาไงวะเนี่ย
แรกมั้ง
ตามกราฟกันหน่อยก็ได้นะ
โอ๊ย
ก่อนเลยก็เลย
เราผมแรกนี่จะเลย
ไปไป
เออ
หลังเข้าหลังเข้าหลัง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยแต่เก็บไปสอง
มาแอบเชี่ยอะไรตรงนี้มึงบ้าเปล่า
หักไป
แอบเหรอจริง
รับ
เยี่ยมแม่งกลายเป็นเออเลยมันไม่รู้
โอ้ยเหี้ยกูโดนตีหัวได้เดียวเลย
มันก็จะ on the way ทำมันได้มันต้อง
ให้น้ำเข้าในกล้องนะ
แตก เกือบไปแล้วเมื่อกี้
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนยิงกินยาเต็ง
เออ เออไปฟาร์มเลยไปฟาร์มเลย ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงแต่ผมจะแทงมันนี่ที
โอ้ยเหี้ย โอ้ยาเต็งอุ้ย
ไอ้โอ้ย
ไม่เลยจะชอบ
ลื่น
เออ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  ไม่เอาไม่เอาตกตกไปต่อไม่ได้เหี้ยกูอาจจะไปต่อไม่ได้
ตามให้กูฟังเขาตาย
โอ้ยไอ้ม้าอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยไม่
เออหมาที่บัง
มันตีไม่ตกวะ
แอดมินถ้าแอดมินเซิร์ฟดูอยู่นะลบม้าไปหน่อย จะดีมาก
อะไรนะ
โอ้ยพี่น้ำบังนะผม
เขาเขาคงดูแหละเออจริง
ดูอะไรอ่ะ
ๆถ้าถ้าแอดมินดูคลิปอยู่
ทำไมเหรอครับ
กูไม่ฟาร์มของนะไอ้เหี้ยเกิดมาไม่ของหายหมดเลย
เกือบตายเมื่อกี้
ไปต่อเอาก็ได้วะ
ไม่กลัวพ่อมึงตายแล้วไม่เขาหายเฟรม
ไม่ไม่กูหมายถึงว่าของที่ฟาร์มไอ้เหี้ยหายหมดเลยของเหี้ย
เฮ้ยมันไปฐานมันมันไปกลางมันไปกลาง มันไปกลาง
โอ้เขากินยาเต็งไอ้เหี้ย
ได้ไหม สวยเคลียร์ไปสวย
กินเข้ามากินเข้ามา
พี่น้ำฟาร์มเลย
ยืนฟ้านะ
เขาตัวนั้นเขาตัวนั้น
เอ้ยพี่พี่บุกมาถามมาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วด้านบน
เอาเหรอ
เออไอ้เหี้ย
ตาย เราต้องพยายามดูตัวหลุด
เดี๋ยวกูไปถ่ายให้เอาเอง
โถมได้เวลาโถมได้เวลาโถม
เจ็บเจ็บปูยังไม่ตาย
เออสามโถมสี่อ่ะเออ
ควรเอาวงก่อน
สาม
พี่น้ำมาหน่อยผมไม่มี
สามสี่มันก็จะตึงๆหน่อย
ไอ้เป็นไอซีโร่อยู่ฐาน
เอา
ไปเอาเตียงได้ไหม
ไม่ได้ผมไม่มี pickaxe
มันไม่แลกของอะน้อง
เออไปฆ่ามันไปฆ่ามัน
ไมติ๊กไม่ไหวเราไมติ๊กอะ
เฮ้ยไอ้เฟรมมาอยู่ด้านบนนี่
กูรู้ไอ้เหี้ย โอ้หวย
เฮ้ยไม่ใช่น้ำรู้เยอะ น้ำรู้เยอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
พี่จอนรู้เยอะจัด
กูพิจารณาอยากเต็ง
โอ้โหโอ้โห ตีโคตรแรงเลยนะ
เออไม่ไม่น่าเล่นโยดาร์กเลย ไอ้เหี้ย อ้าวแล้วตัวตกลงมาต่อ เออ
ไอ้พี่ไอซีโร่ลงมาไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไงโดนกูนี่กูเก่าหัวดิเฮีย
โดนจับโดนกระชากเถอะโดนกระชากหัวแล้วตบโป๊ะโป๊ะ
<laughs>
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไปไปไป
โอ้ยค้างอีกแล้ว
มึงจะแอบทำไมไม่ต้องแอบขุดเอาของที่เอาของแล้วก็ทำธนูฉลาดหน่อยฉลาดหน่อย
เฮ้ยระวังระวัง
แกไม่ช่วยกูเลยดิวะโง่อยู่นั่นแหละ
ลงมาลงมา
มันมา
กูลุกกูไปกูก็ตายเหี้ย
เออสวย
ตายมันมึงเล่นช่วยมึงก็ช่วยทีมหน่อยดิ
เริ่มมึงจะต่อขึ้นอะไรนะฟอร์ดาเมจเยอะนะ
ไปแล้วจ้ากูไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูได้รับเดี๋ยวกูตกไปตายเหี้ย
เออเออ
สวย
เฮ้ยโง่ได้รับฟอร์เดตตายเหี้ย
ตาย
กูเอาไหม
ตายหมดเนาะตายหมดเนาะเมื่อกี้
อ่า
โหมันมาข้างบนอะ
เออเฮียฮีโร่เก็บหมดเลยเมื่อกี้เนี้ย
เอากูตกไปเหี้ย
เออไป
<laughs> กูตกอย่างโง่เลย
ไปโคตรเอา
เข้ามาแล้วเข้าไปแล้ว
ได้อีกแล้ว
กูตก
โง่โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
หัว
ตายโอ้โหบล็อกคัดอะไรน่ะ
หัว ตาชาอะไรอย่าเบิกเยอะไอ้เหี้ย เดินไม่ตรงไง
ด้วยน้ำตีเนอะ
เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแถวแล้วแล้ว
แตก สวย
เกมมาไปไอ้เหี้ยชิบหาย
ไอ้แตก
เขาไปแถวเขา
เอ้ยอีกนิดเดียวเออสวย
แล้วกู
บอกเดี๋ยวแตกได้ไงวะ
มาดิฮึฮึ
เดี๋ยวตลบเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยตัวหลังเข้า
ขอขอฮานูนะ
วะ
โอเคโอเค
สามสิบ
เอ๊ะ ได้ป่าน้ำตาจบแล้ว
ฟอร์ดาเมจตายนะฟอร์ดาเมจตายนะ
สองว่าทำสองว่า
เออ โอ้โคตรเกลียดเลย
มาก็ตายอ่ะโคตรชิว
ไอเฟรมไอเฟรมอะพี่ไอเฟรมอะ
พอ
สนใจไหมพี่สนใจเอาไอเฟรมไปอยู่ทีมไหมตัวตึงนั่นน่ะ
เนี่ย แม่
อุ้ยตายเหี้ย
ไอ้ตัวตาย
เอาไอ้เหี้ย หายเลย
มึงเอาไอเฟรมไปอยู่นะพี่ไปเอาไปเอาไปให้
ไอ้เหี้ยโคตรเมื่อยเลย
อ่ะผมให้ผมให้สี่สามเลยเอาดิ
แมว
มันไปท่ามันไปท่า
ให้เฟรม
แตกวู้ฮู้
สวย จีจีพัด
จีจี
พี่พี่พี่ให้สี่สาม
บายบาย
พี่ต้นน้ำ